สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง เตี๋ยวเผ็ดๆ อู้ย เบิ่งจากสีน้ำก็ได้ค่ะพี่น้อง ปรุงแบบเผ็ดๆซวงๆเลย เฮ้ย เอาแคบหมูใส่น้ำ อู้แคบหมูกรอบๆเลย แล้วก็มีบักพริกค่ะ มาพี่น้องมาแซ่บๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็กินเนาะค่ะอืมอืมอืมแซ่บเอาใบโหระพาใส่น้ำค่ะพี่น้อง มันหอมๆเลยอืมกะปิเอาอืมพูด อืม แซ่บ อืม พริก ห้าหน่วย มุมใส่เทื่อเดียวหรอก เดี๋ยวอันดับแรกใส่กะปินำก่อน อืม อืม ห้าหน่วยพี่น้อง อืม หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม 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 เนี่ย อืม มื้อนี้แซ่บคักค่ะก๋วยเตี๋ยว อู้แบบเผ็ดแบบทรวง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ